เบื่อเกมยิงคนไหมครับพี่น้อง มาลองยิงกระดาษในเกม Paperman กันดีกว่า เอ๊ะ ปืนเนี่ยเป็นไงหรอโอ้โห มาดูกันเลย พบกับตัวละครของเราฮายาเตะ สาวน้อยขวัญใจโมเอะที่หน้า ทหารรับจ้างเสียงเข้มกาย น้องเหมียวเหมียวสุดน่ารักของเราเทลิเซีย สาวน้อยโคตรจะโลลิมิลลี่ ผู้ฝึกสอนคนเล่นใหม่ในเกมซึลุลุก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าจะโผล่มาทำไมผู้ฝึกสอนแค่นี้และนี่ก็คือตัวละครในเกม Paperman นั่นเอง นะ ในเกมนี้จะมีโหมดให้เล่นทั้งหมดสี่โหมดหลักๆนั่นเอง มีโหมดอะไรบ้างมาดูกันเลยโหมดเดียวหรือโหมดเกลียนอยากเกลียนกับใครเกลียนฆ่าแม่งเลย ถ้าอยากเกลียนกับเพื่อนแล้วก็จัดให้ Team Battle ทีนี้แหละจะได้กอดคอกันเกลียนเอ้ยกอดคอกันชนะ Team Steal โหมดขโมยสีชาวบ้านเกมจะชนะข้าคุณไปขโมยสีจากฐานเกิดลงไปส้วมเลยโหมดวางระเบิดเกมไหนไม่มีโหมดวางระเบิดเกมนั้นไม่ใช่เกมจะปึกกับพี่น้องจริงไหม นี่นั่นนั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันอะไรอ่ะก็ไม่ก็ไม่ขึ้นลอยได้อ่ะอ๋อนั่นคือระเบิดลอยนั่นเองที่เอาไว้ลอยไฟได้ เกมนี้เกมทุกครั้งที่มีระเบิดลอยครับสุดก้อย เล่นเมื่อเล่นจบไปแล้วก็ได้เงินในเกมเอาไปซื้อของต่างๆกันด้วยนะเติมตังค์มันก็เติมก็ได้ อาวุธในเกมนี้มีมากกว่าห้าสิบกระบอกและสมจริงทุกกระบอก และมีแฟชั่นหลากหลายมากกว่าปืนซะอีกเอ้ยจะจัดแต่งตัวชุดไหนดีนะเอ้ย ข้าเบื่อเกลียนแล้วเอ้ยข้าเบื่อเล่นแล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใน chat mode ใช้สามารถแสดงค่าทาง emote ได้ด้วยนะเอ้ยเลิศ ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่ได้บอกคุณความสนุกสะใจในการเล่นคุณจะได้สัมผัสเมื่อเข้ามาลองเล่นเกมอย่ามองกันตาลองเล่นเลยเว็บไซต์ paperman dot in dot th รับชมแล้วอย่าลืมเข้ามาสมัครและกันเยอะๆนะครับ